สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับโซโลทีเด็ดบอลครับผมมาดูบอลที่ให้ไปเมื่อคืนนี้ก่อนนะผมไปทางนิวคาสเซิลนะผมเจอกับเชลซีนะผมก็จบสกอร์อยู่ที่สองประตูต่อศูนย์นะผมเมื่อคืนนี้ให้เชลซีต่อหนึ่งลูกนะผมก็กินเต็มไปนะสำหรับเมื่อคืนนี้อ่าเรามาดูค่ำคืนนี้ต่อครับผม เป็นทางนาโปลีนะผมเจอกับเอซีมิลานนะผมก็เตะเวลาที่ สองสี่สิบห้า ของค่ำคืนนี้นะนาโปลีอยู่อันดับสามของลีกครับผมส่วนเอซีมิลานอยู่อันดับหนึ่งของลีกครับผม ราคาเปิดมาอยู่ที่ปปนะผม ราคาเปิดมาอยู่ที่ปปนะผมตอนนี้ก็ไหลมาอยู่ปปเหมือนเดิมนะยังไม่มีอะไรครับผมมีแต่ค่าน้ำลดมาสองตังค์นะอันนี้เพิ่มมาห้าตังค์ครับผม นัดล่าสุดที่เจอกันนะผมสองคู่นี้นะเป็นวันที่สิบสามเดือนเจ็ด สองพันยี่สิบนะนาโปลีนะผมเปิดบ้านรับกันมีเยือนอย่างเอซีมิลานนะผมก็จบสกอร์อยู่ที่เสมอกันไปผม สองสอง นะ นาโปลีนะผมอ่าผลงาน ผลงานการลงเล่นไปแล้วนะเจ็ดนัดผมชนะห้าแพ้ไปสองนะผมนัดล่าสุดนะผมบุกไปแพ้กับโบลินยานะผมด้วยหนึ่งประตูต่อศูนย์นะผมส่วนอาเอซีมิลานนะผมผลงานการลงเล่นไปแล้วเจ็ดนัดนะชนะห้าเสมอสองนะผมยังไม่แพ้ใครเลยนะส่วนนัดล่าสุดนะผมเปิดบ้านเสมอกับอ่าเวโรนานะผมด้วย สองสอง ครับผม เมื่อเทียบราคาและฟอร์มล่าสุดนะผมโซโลฟันไปที่ให้นาโปลีนะผมต่อปปนะส่วนใครมองว่าน่าจะเป็นทีมเยือนอย่างเอซีมิลานนะผมก็สวนกันได้เลยผมไม่ว่ากันนะของแบบนี้ ใครที่กำลังมองหาเว็บเล่นอยู่นะผมผมแนะนำเลยนะเว็บที่ผมกำลังเล่นอยู่ผมเว็บ VR แปดเก้าแปด นะผม ฝากขั้นต่ำผมก็สามารถรับ ฝากขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะผมก็ได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะผมกลุ่มรับสิบแปดบวกนะแจกบอลกันทุกวันครับผม รับกลุ่มนี้นะ เมื่อคืนนี้บวกกันเต็มเลยผมสำหรับในกลุ่มนะ ส่วนสมัครสมัครสามร้อยนะผมรับฟรีหนึ่งร้อยนะสมัคร หนึ่งพัน รับชุดกีฬาหนึ่งชุดสวยๆไปเลยผมหรือว่าใครที่ยังไม่แน่ใจนะผมก็สามารถแอดไลน์ผมมาได้ก่อนนะส่วนไลน์ผมก็ เค ไอ เอส เอส เอ เอ็ม เอ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะผมหรือว่าใครจะสมัครเลยนะ แอท วี อาร์ แปดเก้าแปด นะผมก็อย่าลืมให้เครดิตผมด้วยนะบอกอ่าโซโลทีเด็ดบอลทีเด็ดบอลแนะนำมาครับผม